อนุข้าคำนับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอรรถให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอน เหมือนท่านมาแกล้งเป็น ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขาบรรเทาโมหะจิตมืดที่งุนงง กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแดนไกล ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมชม
ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะ